พี่พาวไข่หนึ่ง
นี่
อุ้ย พิสูจน์ครับ หัวขาว
เอ้า
พี่ตะไคร่น้อยอยู่
อ๋อ เป็นจุ่มเลยครับผม
ไปเอาได้บ่เบิดทุกดอกครับ เดี๋ยวเด้อนี่
โอ้ มีหลายเติบเนาะ
เพิ่นก็สิออกใหม่ก็มี
อุ้ย ขาใหญ่ๆ ดอกงามๆ ครับผม
นี่ครับ ขาเห็ดดอกเห็ดครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ สองสามดอกครับผม โอ้ย นี่ แต่ละดอกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม มาพ้อกับสองบ่าวในป่าเก่าครับผมมื้อนี้
อันนี้เปลี่ยนหมายเป็นป่าข้างบ้านเนาะ
แม่นครับผม
ครับผม มาเลาะหาเห็ดเผิ้งครับผม
แม่นครับ
เมื่อวานนี้มาหลายเนาะ
แม่นครับผม เมื่อวานมาจอบเบิ่งได้ไปบักหลายหนึ่งครับผม
ครับ
มื้อนี้สองบ่าวก็เลยมาจอบเบิ่งอีกครับผม
พักเห็ดกอไปจักมื้อสองมื้อก่อนครับผม
แม่นครับ ให้แดดเพิ่นออกดีๆ ก่อนครับผม เพิ่นจั่งสิออกหลายครับ
ครับ
มื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องเข้าป่าครับ มื้อนี้เป็นป่าบ่สูงครับผม ป่าเปียงครับผม
ครับ
สองสามดอกครับผม
เห็ดเผิ้งสาดครับผม
ดอกหนึ่งมา
เห็ดเผิ้งเขา
แม่น เห็ดเผิ้งเขาขาคนครับ เสือเพิ่นยังเดินต่ออยู่ครับนี่ นี่ดิ เผิ้งเขาขาคนพี่
ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แม่นครับ อุ้ย ขาบักใหญ่เลยครับ พี่
โอ้ เห็ดเผิ้งสาดครับ
พี่บ้าง ดอกกำลังงามๆ ครับ
อันนี้
ไหน
เห็ดเผิ้งสาด
สองดอก โอ้ มื้อนี้เห็ดดอกงามครับผม
อ๋อ เป็นจุ่มเลยครับผม
ไปเอาได้บ่เบิดทุกดอกครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ ขึ้น
ดอกใหญ่ติ เห็ดผึ้งเก่า
นี่ละดอกน้อยๆ แต่แกงแซ่บแฮง นี่ครับ มันตัวไหน สองสามดอกครับ
เห็ดผึ้งชาติแกงแซ่บคือกันครับ
แกงแซ่บแกงหวานครับผม นี่เสื้อเพิ่นยังเดินต่อเลย สองดอกว่า ข้าวแป้ง ข้าวแป้ง ข้าวแป้งนี่เผิ้งขาขนครับผม ดอกนี้
แกงหอมหอมเลยครับผม
นี่ครับ แกงหอมแกงหวานครับนี่
มองว่าดอกสองดอกครับผม
เพื่อเติมกันไปครับ กับแบ่งครับ แต่เพิ่นหันออกห่างครับผม นี่ดิ ซาก ลองดู ลองดูครับ แม่นพี่น้องมันก็มาหากันบ่นอนน่ะ สองสามดอกครับผม
สามดอกครับผม
ดอกงามอยู่ครับนี่ สามสี่ดอกครับผม ห้องนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ ดอกนี้ เชื้อเพิ่นกำลังเดินใหม่ก็มีครับ
แม่นครับ
อุ้ย
ขาใหญ่ๆ ดอกงามครับผม
นี่ครับ ขาเห็ดดอกเห็ดครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ครับ อุ้ย หมู่นี่ดอกใหญ่ ขาใหญ่แฮงครับ
ดอกบานนี่ตัว
มันบานขึ้นหลายครับผม
สองดอก
ตัวนี้นิ่มโพด
มันไปจุ่มอยู่
แม่นครับผม ยังดอกงามคือเก่าครับ
พี่บ่ข้างพี่
ฝุ่นก็มีบ่
แม่น
เป็นเปื่อยนี่ ยังดอกงามดอกแข็งคือเก่าครับ
พี่ ไปแกงดอกงาม
มันยังแข็งดีอยู่ดิ อุ้ย ขาแก้วเลยครับ ยังดอกงามคือเก่าครับผม
เอาล่ะ
โอเค ดอกงามกำลังงะๆ เลย ทองเหลืองงามๆ ครับ เผิ้งข้าวแป้งครับ
ข้าวแป้งกับขาคนก็มีอยู่
แม่น เพิ่นออกนำกันครับผม
สี่ห้าดอกครับผม
ทีละ
บ่ได้
เออ ทองเพิ่นดำดอก นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆ มันก็ขึ้นมาหลายอยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่ดิ โอ้ บ่ได้ ไปเบิ่งทางคุณบ่
นี่คือจังเห็น นี่ นี่ได้บ่นี่
ตัวนี้บ่ได้ ผมมันจับเบิ่งแล้ว มันนิ่ม นี่ครับ ข้างผี ข้างผีก็เน่าเบิดครับ ได้อยู่สองดอก พอเริ่มพอเป็นหมู่แล้วครับ สามสี่ดอกครับหมู่นี่ พูดมาให้ต้นเขา นี่ พี่ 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 อันนี้ดอกกำลังงามเลยครับนี่ โอ้ย ดอกเพิ่นเน่าไป ดอกบักใหญ่เลยเพิ่นเน่า อุ้ย แต่ละดอกครับ หมู่เดียวกันครับนี่
นี่เคยเห็นอยู่
ใส่ ดอกหนึ่ง เนี่ยไปเห็นจะเหลือกัน
คุณสองหนึ่ง
เห็นบ่ อุ้ย บ่ดอกเดียวเด้อนี่
อุ้ย หลายเติบเนาะ
เพิ่นก็สิออกใหม่ก็มี ไปเก็บมาแต่ไสแน่เลยนี่
ครับ รวบใส่เลย
ทางพี่เอ้ย มาทางพี่ โอ้ย ดอกงามๆเลยเนาะมันนี่
นี่ครับ เห็ดออกแล้วครับ
นี่ดินกับกล้ามาแห้งสีดอกงามครับ โอ้ แบบเต็มตาเลย
ทางนี้ครับผม
ถึงมาทางนี้เริ่มเห็นแน่แล้วครับ เห็นไหม อุ้ย ขาอ้วนแฮง
ไปบ้าง
เป็นกอเลย
นั่งดอก
แม่น
แกงละค่ำครับผม
ค่ำละดอก
ค่ำละดอกครับ
นี่ เชื่อเพิ่น ดอกนึง ดอกน้อยๆเพิ่น สองสามดอกมันต้นนี้ จะได้ดอกครับผม ดอกนึง
นะจุ่มๆ สองจุ่มได้บ่
เอาไว้ก่อนจ้ะ
อ่ะเห็ดละโงกออกแล้วครับผม
อุ้ย พี่พาไข่หนึ่ง
นี่
อุ้ย พิสูจน์ครับ หัวขาว
เอา นี่ออกครับ
ออกอยู่เบิดปีเนาะ เห็ดเบิดปีนี่
เนียนครับ มาแล้ววันนี้
สอง พี่จะไข่น้อยอยู่
ตะไคร้ก็ออกบันครับผม เอา อุ้ย ดอกงามเลยครับผม เอา ดอกที่สองมาเคยไปนี่คือสิออกครับ สองดอก ไปเพิ่งหยิบเอา
เจ้าหยิบดอกใดก่อนเนาะ อุ้ย ของแสบด้วยนี่
ออกทุกอย่างครับผม
เห็ดไข่
ดอกงามพร้อมครับผม
เมนครับ ใช่ล่ะ อู้ กระตาดีเนาะ
นี่ครับ อีกสองดอก
เหยียบ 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 ของลั่นไปเอา
ฮ้อนอบอ้าวจักมื้อสองมื้อครับผม
เห็ดละโงก เห็ดเผิ่งอะไรสิทางออกมาอีก
เห็นเนาะ เห็ดเผิ่งช็อกโกแลต สิเป็นทั่วป่าคือกันกับเห็ดผึ้งสาดเนาะ แม่น เห็ดละโงก
แต่ว่าเห็ดผึ้งสาดแบบเห็ดละโงกเขียว
ใช่
อีกหน่อยนึง ดอกอีหลีเนาะ เจ้าคนน่ะ เห็ดผึ้งสาดเกิดก่อนมื้อสองมื้อครับ เห็ดละโงกจังสิออก ดอกนึง ได้บ่ ได้อยู่นี่ เต็มตา
ได้ละ
นี่ต้นเขาครับ ต้นเขาแป้ง เขาหัวหยองเนาะ
นี่ครับ
นี่คนเขาฆ่าคน
จุ่มนี้ครับผม
บ่ได้มันฟอ
บ่ได้
พี่ <laughs> จะเอาดอกใดก่อน ขา ขาคนใส่บ่
ได้บ่
ได้อยู่ กำลังกบาน
เป็นจุ่มคือเก่าครับผม
ยังเป็นจุ่มคือเก่าครับ อุ้ย จักดอกนี่ จุ่มเดียวนี่ ห้าดอก หกดอกครับ มันมาออกนำข้างทางเนาะ
แม่นครับ
แดดมันส่องถึงครับ
เอาได้ ดีป่ะ
โอ้ย นี่ ว่าดอกน้อยๆ นี่มันใหญ่ล่ะ
แล้วครับพี่น้อง ได้เวลาสองบ่าวสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม อันนี้ก็เก็บแหน่ บ่ได้ถ่ายแหน่เนาะ
แม่นครับ
ครับผม เห็ดผึ้งชาติออกหลายหลายครับผม
แม่นครับ กับเห็ดผึ้งเขาขาขนครับผม
กับเห็ดระโงกเนาะ
แม่น เห็ดระโงกกำลังเห็นครับผมมื้อนี้
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ โอ้ย ก็สิหลายครับ
รับรองคือสิหลายครับครับผม
เห็ดผึ้งเขา แล้วก็เห็ดผึ้งเขาแป้งก็หลายอยู่เนาะ
แม่นครับผม แล้วก็เห็ดผึ้งชาติครับผม เห็ดผึ้งชาตินี่แกงหอมแกงหวานเด้อครับนี่
แม่นครับผมโอ้ย
แม่นครับ
เริ่มหวานอย่างจังแล้วเนาะ
แม่น
หลังจากบ่ได้เก็บเห็ดผึ้งมาหลายคลิปแล้วครับผม
หลายเดือนแล้วแม่
หลายเดือนแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ครับผม เก็บหน่อยแฮงครับ เห็ดผึ้งนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับผม
โอ้ย ดอกเห็ดแต่ละดอกครับ นี่ก็ดอกแข็งแข็งงามๆ ครับนี่
แม่นครับ โอ้ย หมานอย่างจังเลยครับ มีแต่เห็ดแกงแซ่บๆ เนาะ
แม่นครับ
ครับ เห็ดตัวนี้ก็แกงแซ่บๆ เห็ด
แม่น หอม ครับผม หวานครับนี่ เห็ดผึ้งชาติครับ
หอมคือจั่งข้าวเนาะ
แม่น
ครับผม เอาละครับผม บ่าวภูมิกับบ่าวต้นก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
แม่นครับผม
ความอลังการความหมานครับผม
เต็มสองตาครับผม
ครับ สองบ่าวก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่เข้ามาร่วมเดินทาง มากดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ครับผม
สองบ่าวก็ได้เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม บ่ได้ไปไสครับ เข้าแต่ป่าครับผม นี่นะครับ ผลงานของสองบ่าว เอาละครับ สำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
หาได้หน่อยหานานๆ เด้อครับผม
ฝากไปด้วยผลงานมันๆ ครับผม
มันๆ ครับผม
สองกะต่าเนาะ
แม่น